รัฐบาลที่ยืนอยู่ปัจจุบันนี้มันมาจากรากฐานการยึดอำนาจจากเผด็จการ มันก็ใช้น้ำหนักของการใช้อำนาจเป็นหลัก มันไม่ได้ใช้ความพึงพอใจที่พี่น้องประชาชนจะเต็มใจมามันเป็นสภาพของการบังคับ แต่นี้พอสภาพบังคับจะไปบังคับประชาชนเนี่ยมันต้องอันดับหลัง แน่นอนก็ต้องบังคับข้าราชการ ที่อยู่ในภายใต้อำนาจหน้าที่ที่จะสั่งการได้ ข้าราชการก็จำเป็นจะต้องปฏิบัติปริมาณมันต่างกันมาก ถ้ามันสูสีกันเนี่ยอาจจะเป็นปัญหา แต่ในข้อเท็จจริงความจริงตอนนี้มันชัดเจนแล้ว มันหลักร้อยหลักพันแต่ไปเจอเผชิญกับหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยยังไงมันเดินต่อไม่ได้มันเชิงจะโผล่ออกมาได้และจากนั้นมันก็ต้องถอยออกไปครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติ ของการต่อสู้ทางการเมือง ที่ยังเป็นลักษณะการมีฝ่ายนะครับแต่ถ้าเราดูจากข้อเท็จจริงเนี่ย เราจะเห็นละ จากความจริงที่ปรากฏ ความเชื่อ ในข้อเท็จจริงในเชื่อของความจริงในการกล้าแสดงออกฉะนั้นไอ้รูปแบบเดิมเนี่ยที่จะมาเป็นปรปักษ์กันเนี่ยถ้าเหตุผล ในการมาชุมนุมนั้นเนี่ยไม่ชัดเจนแล้วก็ตอบโจทย์ของซีกประชาธิปไตยไม่ได้ฝ่ายนั้นก็เดินต่อไม่ได้เราเห็นชัดเจนวันที่14ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่า น้อยมาก ก็คือจะต้องเอาเจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำไปร่วมอยู่กับ ฝ่ายชุมนุมที่อยู่ตรงข้ามกับ ซีกเรียกร้องประชาธิปไตยในปัจจุบันฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้เป็นข้อกังวลเพราะว่าปริมาณมันต่างกันมาก ถ้ามันสูสีกันเนี่ยอาจจะเป็นปัญหา แต่ในข้อเท็จจริงความจริงตอนนี้มันชัดเจนแล้ว มันหลักร้อยหลักพันแต่ไปเจอเผชิญกับหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยยังไงมันเดินต่อไม่ได้มันเชิงจะโผล่ออกมาได้และจากนั้นมันก็ต้องถอยออกไปครับรัฐบาลที่ยืนอยู่ปัจจุบันนี้มันมาจากรากฐานการยึดอำนาจจากเผด็จการ มันก็ใช้น้ำหนักของการใช้อำนาจเป็นหลัก มันไม่ได้ใช้ไอ้ละว่านะ ความพึงพอใจที่พี่น้องประชาชนจะเต็มใจมามันเป็นสภาพของการบังคับ แต่นี้พอสภาพบังคับจะไปบังคับประชาชนเนี่ยมันต้องอันดับหลัง แน่นอนก็ต้องบังคับข้าราชการ ที่อยู่ในภายใต้อำนาจหน้าที่ที่จะสั่งการได้ข้าราชการก็จำเป็นจะต้องปฏิบัติถ้าคำสั่งนั้นเนี่ยมันไม่ถึงกับขัดกฎหมายจนน่าเกลียดณตอนนี้เราดูแล้วหัวหน้ารับผิดชอบยังคงเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฉะนั้นน้ำหนักก็คือยังใช้ตำรวจและก็ฝ่ายพลเรือนส่วนทหารก็เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานฉะนั้นตรงนี้มันก็ในตัวบทกฎหมายที่ใช้อำนาจหน้าที่ที่ใช้ตอนนี้ฉะนั้นน้ำหนักในทหารมันก็คง ยัง อะไรเรียกว่ามาเป็นบทบาทนำไม่ได้เราปฏิเสธไม่ได้ กลุ่มที่มาจากกับขบวนการที่มาจากการยึดอำนาจเนี่ย ยังมีตรรกะความคิดแบบนี้อยู่ตลอดลบล้างไม่ได้ ฉะนั้นถามว่าเขาคิดอยู่ไหมโอกาสเป็นไปได้มีไหม เนี่ยก็ต้องมาดูจากสภาพแวดล้อมว่าคิดไว้ได้แต่การเกิดขึ้นจะเป็นไปได้มันมีไหมเนี่ยก็ต้องคงจะต้องมาดูปัจจัยแล้วก็สถานการณ์กันต่อไปณตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูถึงรูปแบบของการเข้ามาจัดการต่อสถานการณ์เนี่ยนะและจากการที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของกองทัพ แล้วก็คำพูดของผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลายเนี่ยซึ่งประชาชนอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเชื่อถือนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูจากสภาพการแล้วก็การเคลื่อนไหว ถอยไปเนี่ย จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีกลิ่นและส่งสัญญาณณตรงนี้มันยังไม่ใช่เชิงรัฐประหารแต่มันเป็นการควบคุม เขาเรียกควบคุมสถานการณ์เข้มข้นขึ้นแต่มันยังไม่ถึงเป็นสัญญาณไปถึงการรัฐประหาร